สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีครับเอา ให้ไอ้เปิดช่องตีอย่าสลัวตีช่องไอ้แม่
อุ้ยหนูอยากเปิดให้เนาะ
บ่ได้ไอ้ต้องเปิดเอง
เปิดสั้น
โอ้โห รถ
เกือบปิว
สวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีจ้าน้องรักจ้า
หลังจากที่บ่ได้ ผ่านมาทางนี้โดนเนาะครับพอดีมื้อนี้มีเวลาผ่านมาหาลุง นี่ครับมื้อนี้ก็ FC เพิ่นเรียกร้องหาถามหาลุงหลายคนว่าบ่ได้ไปหาลุงอีกแล้วบ่ผมบ่ได้มีเวลาเนาะครับผมมื้อนี้พอดีมีเวลาแล้วก็ได้ผ่านมาทางนี้ก็ถือว่าโอกาสเฮ็ดคลิปมื้อนี้เฮาก็ได้
ไก่ KFC
ไก่ KFC ครับผมมากินกับลุงผ่านมาทางนี้ก็คิดฮอดเล่าก็เลยแวะมาหาครับพี่น้องเพิ่นก็ถามมาหลายให้เฮ็ดคลิปกับลุงเนี่ย แล้วก็ให้เปิดบัญชีให้ลุงผมก็คิดแล้วนะว่าผมจะเปิดบัญชีให้ลุงเป็นส่วนโตแต่ว่า มื้อนี้พาเราไปกินไก่ KFC ก่อนเพิ่นนอนอยู่พุ่นไปพี่น้อง ตามมา เอ้าเป็นยังไงลุง สวัสดีครับ
สบายดีสบายดี
โอ้ยบ่ได้มาโดนชินฮอด
เออ
พอดีผมติดธุระหะนะ
เออ
นี่ได้ไก่ KFC มาฝากได้นี่
ก็
กินข้าวแล้วบ่
กินแต่เช้าพุ่นล่ะเนาะ
โอ้กินแต่เช้าแล้วเอ้า ผมพากินไก่
เออ
นี่ไก่
อืม
ไก่ KFC บ่มีถ้วยเฮาเทใส่นี่เลย
พุ่นถ้วย
นี่
มี
อุ้ย
จาน
อุ้ย
โอ้
ว่าท่านกินแล้ว
มันทอดเฮีย
อืม
เป็นยังครับ
เฟรนช์ฟราย
นี่ยุ้มใส่นี่เลย
บัตรเกษตรกรผู้ใดบ่นี่
เป็นไงนอนหลับฝันดี
ฝันดีนอนหลับดีอยู่
ครับผม โอ้เฮีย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 
เฮียแล้วเฮียอีกอยู่เว้ย
โอ้ขอโทษเด้อครับ
เออ
มันทอดเฮีย อันนี้
เออเออ
มันทอด
เออ
กับไก่โอ้หลายอย่างเลยมันนี่
อืม
น้ำโค้ก
FC แวะเขามาหาหลายบ่
มีแต่ไอ้ซุมอยู่สุรินทร์น่ะมาส่งของมันเอาข้าวสารมาให้
อ๋อ เอาข้าวสารมาให้โอ้สุดยอดเนาะขอบคุณเนาะครับที่แวะมาหาลุงเนาะครับ
แม่น อืม
มื้อนี้ผมก็ได้ไก่นี่แหละมากินน้ำกันครับผม
เออ
นี่ ไก่ KFC เลยเนี่ยหอม
เพิ่นมาบ่เห็น นั่นเพิ่นก็จอดเบิ่งแล้วเพิ่นก็ไปไปไป
อ๋ออ้าว ผมเปิดให้
อ่า
โอ้โห ครับ ผมไม่ค่อยได้มีเวลาผ่านมานะ
อ่าอ่า
พอดีมื้อนี้ผมว่างงานเดี๋ยวมื้ออื่น เนาะ มื้ออื่นเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเนาะที่ให้อาจารย์หำเพิ่นพาไปเปิด
อืม
บัญชีไปถ่ายบัตร
บัญชี
เออ
ประชาชน FC เพิ่นก็
อืม
ขอมาหลายเอานี่ดีกว่า FC เพิ่นว่าอยากบริจาคเพิ่นถามหานะ
อืม
รถเดี๋ยวได้ขี่คันใหม่ เดี๋ยวผมจะจัดให้เอามื้อนี้กินไก่ก่อน เอานี่บ่เนี่ยเอาน่องบ่เนี่ยเอา
มา
กินให้เพิ่นเบิ่ง กัดเลยพ่อใหญ่นี่
บ่ต้องใส่
ซอสเป็นซอส
บ่ต้องใส่ก็ได้มั้งน่ะ
มันจังสิแซ่บนะ นี่
พ่อใหญ่อยากเป็นคนโบราณแน่
เอ้ยบ่โบราณดอกวัยรุ่น
<laughs>
บ่ต้องใส่ก็ได้อีหยังเลยมาเซ็นหนู ซื้อเสือมาใหม่ๆอุ้ย
บ่ เอาวันไม่ก็ได้พ่อใหญ่อ้าวอาจารย์ตายมายังมาพี่
นี่เนี่ย แนวเสร็จ
อ่ะ
เออนี่เพิ่นสวัสดีครับ
บ่ว่าบ่ไปยัง
FC อยู่สุรินทร์มันซื้อมาให้นี่
ลุงต่ายสายปั่นเองครับ
<laughs> ซื้อมาให้ ผ้าขนหนูข่อยยังบ่ได้ใส่ดอกวะ
ครับ 2-3 มื้อมันนี่ผมว่ามันหนาวอยู่เด้
บ่
นี่เอาพ่อใหญ่
พอแล้ว
โอ้ยพอแล้วอีหยังกินบ่ทันได้เบิดพอแล้วว่าซั่นกินหลายๆ
อิ่มแล้ว
มื้ออื่นเด้อ ผม
นี่ก็จับปลาได้บักหลายหนึง
จะไปใส่ครับ
ปลาก่อนพูนอยู่พูน
บางคน
ได้2 3 4โลพุ่นแหล้วปลาคอปลาดุกปลาเข็ง
ป๊าด
ค้างไว้ส่วนมากกินบ่ทันมันตาย
แซ่บป่ะครับ
เดี๋ยวกล้องจิ้มมาก่อน
ฮ้อนๆเลยเอามาได้บ้างเดี๋ยวผมมาต้มไก่ เอาไก่มาต้มนะทีมงาน
ครับผม
จัดไปกับอาจารย์ใต้ในมื้ออื่นผมจะติดธุระมื้ออื่นผมจะให้เพิ่นพาไปถ่ายบัตรประชาชนเด้อ
อืม
แล้วก็สิไปเปิดบัญชีครับ เอาปีกบ่ครับเนี่ย
บ่พอแล้ว
โอ้กินอันเดียวอิ่มไป สวบ
อายุหลายแล้วมันกินบ่ได้ดอกล่ะ ครับ บ่คือเด็กน้อย
ครับผมบ่ฮู้แล้วว่ามักแนวใดผมก็บ่ได้ถาม มักต้มไก่บ่สิ
เอา KFC ไปต้มมันก็ได้
นะ KFC ไปต้ม
แม่นไก่คือกัน
โอ้เจ้า
เอา เฮ็ดใหม่แล้วนี่แกงก็ต้องเฮ็ดใหม่ล่ะ
แม่นบ่
ล้างออกแล้วนี่
ครับ
ล้างมันออกมันล้างบ่ได้แล้ว
อ๋อ แม่นบ่ตา
แซ่บป่ะ
โทษครับตานี่จักปีละครับ ได้เท่าไหร่แล้วปีนี้
เกิด 02ล่ะ
02
02 ปีนี้65 63
อืม 62
อายุ 63 ปี
เออ 13 ปี เออเกิด02เป็นปีกุล
บ่ทันได้เฒ่าเลย
มันก็สิเฒ่าต่อไปเรื่อยๆล่ะมั้งอะ
พอ ผมก็ เสียตอนอายุ64
อืม
อืม
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเสียไป4 ปีคันแม่นเพิ่นอยู่ก็สิประมาณ67 68
ครับ
พ่อใหญ่ก็เอาทางนั่นแหละเป็นเฮือนเป็นที่พึ่งอาศัย10กว่าปีล่ะ
อืม อันนี้มันบ่ตา
แม่นอยู่แบบนี้10กว่าปี อันนี้ได้รถนี่เจ้ามือหวยอยู่กาฬสินธุ์เด้นี่
ครับ
โอ้ขอบคุณเพิ่นนะครับ
เพิ่นสิให้เงินข้อยว่าแล้วแต่ให้ปานใดจักบาทก็เอาข้อยว่า เพิ่นก็เลยนำเอาเงินมาให้
อืม
ครับ
<laughs> ก็ได้ซื้อรถคันนี้แหละ
ครับ
ฮอดคุมื้อน่ะ
จักปีแล้วครับท่านนี่
อืม นี่บ่
ครับ
ซื้อมานี่บ่แม่น10กว่าปีแล้วบ่ฮอด
อืม
โอ้โหขอโทษนะ
เออ
ลืมขอโทษนะ
ลืมข้าว
ลืมข้าว
ก็เครื่องมันเครื่องเก่าเนาะมันก็พังเพอยู่เรื่อยเนาะ
ผมว่าเพิ่นไงต้องถ่าผมเด้อพอดีผมธุระนะ
อืม
ผมก็
พ่อใหญ่จังได๋ล่ะมันธรรมชาติไปแล้ว บ่ซีเรียสหรอก
ครับ
มันเป็นธรรมชาติเลย
ครับ
มันผ่านหลายอย่าง
สวัสดีเพื่อนก้อนดับมาเว้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นะครับตากล้อง
สวัสดีครับ ครับครับผมสวัสดีครับ
ทีมงานตัดต่อ
เปลี่ยนกันครับพี่น้อง
บักรูปหล่อบ่มาบ่
ลูกรัวมันนั่นมันตื่นครับ
โอ้โห
บุญเติม
บุญตุ้ม
ครับ
ข้างก็นอนข้างเนาะ
บุญเติม
พี่บุญเติม
เสียงน้อยมักนอนเนาะ
เป็นไงกับ ยังแข็งแรงเนาะมีอารมณ์
มืออื่นอย่าลืมเด้ออาจารย์ มืออื่น
ครับผม
พาเพิ่นไปถ่ายบัตรก็สิได้เปิด
พรุ่งนี้ก็เป็นภารกิจลุงต่ายกับน้าหำนะครับ
อืม
โอ้แซ่บเด้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็บ่มากินเนาะ
บ่
สมพ่อผมอ้วนนะผมกินแล้วเนี่ย
อืม
น้ำตาแตก
ถ้าเฮียตั้มบอกว่าเฮียตั้มอ้วนใช่ไหม หันมาทางซ้ายมือครับ
อ่า
เป็นอาหารยุคใหม่เด็กน้อยรุ่นใหม่เขามักอยู่
โคตรพร้อมเลยครับ
แม่งครับ
พ่อใหญ่มันคนยุคเก่า
ครับ
มักกินอาหารไทย
ครับ
อันนี้ว่าแบบมีสาระเด้อ
เออ
เด็กน้อยเกิดใหม่เนี่ย กินอาหารหมู่นี่ก็คือแบบ
อืม
มันมีแป้งมีไขมันเนาะ
อืม
อายุมันสิสั้นก็ผู้เฒ่าตะกี้ผู้เฒ่าตะกี้กินกล้วยกินหยังอายุ100 ปีขึ้นเด้
ครับ
ทุกมื้อนี้คนอายุ60 ปี ขึ้นก็ ถือว่าบุญเหรออิ่มแล้วเนาะพ่อใหญ่
อิ่มเหรอ
อิ่มแล้วก็เก็บไว้ตัวบัดนี้เอา ครับผมมื้อนี้ก็พ่อไปสำเนียงเนาะครับแวะมาหาลุง FC เพิ่นคิดฮอดหลาย
อ่า
เพิ่นถามหา ผมก็แล้วภารกิจผมแล้วผมก็สิให้ทีมงานพาไปเด้อบัดนี้ มื้ออื่นแหละมื้ออื่นเดี๋ยวจะเข้ามาหาว่างจักโมง
เออ พ่อใหญ่ว่างตลอดพ่อใหญ่บ่มีเวียก
บ่
<laughs> ถ้าคนเขาแวะมาเบิ่งหมอเนี่ยก็โดนๆส่วนมากเขามาอยู่ตามชนบทเขาสิว่าเขาเป็นสายสืบพุ่น
ครับผม <laughs> ว่าแม่นสายเสียบแล้วครับสายสี่บอก <laughs> ฝากกันเด้อครับฝาก FC แก๊ง104นะครับว่าน้องๆนุ่งๆก็ได้อย่ามากวนเพิ่นเด้อผู้ใดแวะไปแวะมากอะ มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวเพิ่นได้เนาะ FC ผมบ่ว่าจะเป็น FC แก๊ง104ไม่กำลังใจกันครับ ถือน้ำถือมีน้ำมีหยังกะเอามาฝากเพิ่นไว้
ฝรั่งมาส่งของมันแวะเอาเงินเอาหยังมาให้
โอ้
วังปีใหม่เนี่ย
ครับ
มาฮอดก็สวัสดีปีใหม่มันบ่ภาษามันดอก
ครับ
สวัสดีเพิ่นว่า Happy Birthday เพิ่นว่า
เอา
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 Happy birthday
เอ อ
Happy New Year หรือเปล่า
Happy New Year
เออ เพิ่นเอาเงินมาให้200ก็ชีวิตคนเฮาเนาะบ่มีไผอยากลำบากดอก
ครับ
เข้าใจอยู่ครับ
ผมเข้าใจ ตามนั้นแหละเนาะพ่อใหญ่
เออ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 
เดี๋ยวสิพาทีมงานไปเปิด บัญชีอ่ะมื้อนี้ก็พ่อไว้สำนี้เนาะครับ
เอ
การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับ
อ เออ
ฝาก FC นำนะครับเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำนะครับมื้อนี้ก็กล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า